สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้แม่หอมคือเว้าเคี่ยมแท้ว่าติ แม่หอมอยู่ร้านอาหารผู้เดียวจ้ะทุกคน แม่หอมมากินข้าว พี่น้อง แม่หอมสิให้เบิ่ง แม่หอมสิให้เบิ่ง แม่หอมอยู่ร้านอาหาร อันเว้าแฮงบ่ได้ เคี่ยมแหน่จักหน่อย เคี่ยม เคี่ยม เคี่ยมจักหน่อยพี่น้อง เคี่ยม ลอยมาผู้เดียว ลอยมาผู้เดียว ลอยมาผู้เดียวจ้ะทุกคน มารอกินข้าวกับแม่หอมเด้อ ในระหว่างรอพี่น้อง รอ สั่งคือเก่าล่ะพี่น้อง แม่หอมสั่งอันคือเก่า ในระหว่างรอ ร้านนี้แม่หอมสิมาประจำตั๊วจ้าทุกคน ร้านนี้แม่หอมมาประจำ แม่หอมมาอยู่นี่แม่หอมมาแต่ร้านนี้ ร้านอื่นแม่หอมก็บ่ได้ไป แม่หอมบ่ได้ไป ก็ไปมั่งเป็นบางครั้ง พวกไอ้ร้านซูชิเนี่ยพี่น้อง ปลาแซลมอน แม่หอมก็ อันตา ลาวไปตัดหญ้าอยู่บ้านพักตากอากาศผู้เดียวพี่น้อง ลาวไปตัดหญ้าผู้เดียว แม่หอมบ่ไป ลาวเลยเอาแม่หอมมาถิ่มไว้ในเมือง แม่หอมก็เลยมาในเมือง อย่าฟ้าวเบื่อแม่หอมเด้อจ้ะมื้อนี้ แม่หอมเว้าค่อยค่อยพี่น้อง แม่หอมเว้าค่อยค่อย เว้าค่อย ก็เพิ่นสิว่าไทหัวดำหัวหงอกนี่บ่มีมารยาท เพิ่นสิว่านั่นแหละพี่น้อง แม่หอม แม่หอมก็เลยเป็นผู้ที่มีมารยาทจักหน่อยเนาะ เว้าค่อย คันอยู่บ้านเจ้าของนี่ โอ้ย เว้าเสียงดังพู้นแหล้วทุกคน ได้ยินสามบ้านแปดบ้านพู้นแหล้ว คนก็เข้าดีดีเด้อจ้ะร้านนี้ คนก็ มื้อนี้ก็ชวนแม่ไก่กับสาวเผาลีนอยู่เด้มื้อนี้ ลาวหั้งบ่ว่างพี่น้อง ลาวบ่ว่าง นั่งยาวๆ ไปกับแม่หอมเนาะจ้ะเนาะ นั่งยาวๆ สิใส่ดนตรีก็ใส่บ่เป็นดอก เว้าแล้วเว้าอีก แม่หอมก็สิพามากินนอกเข้านอกบ้าน กินแต่ในบ้านหลาย มันก็เซ็งเนาะพี่น้องเนาะ ปกติแม่หอมว่าสิเฮ็ดผัดหน่อไม้ดองใส่เนื้อสับเด้พี่น้องมื้อนี้ แม่หอมก็เลยได้โอกาสพ่อใหญ่ไปตัดหญ้า ลาวเลยถามว่าไปนำข้อยบ่ บ่ ข้อยบ่ไปดอก ข้อยบ่อยากไป แม่หอมว่าจั่งซี้ ไปก็บ่ได้เวียกอิหยังกับแม่หอมดอก แม่หอมก็เลยขี้คร้านไปนำลาว ให้ลาวไปตัดหญ้าผู้เดียวลาวโลด อาหารมาแล้วจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ กับแม่หอม มาจ้า มาแซ่บๆ ยาวๆ ไปกับแม่หอมนะจ๊ะเนาะ
Jeg
เดี๋ยวแม่หอมขอไปเอากระดาษก่อนนะจ๊ะเนาะ
Jeg var litt sur på henne, så jeg så tenkte jeg
Snart kortere første gang på jobb. Jeg har jobbet hele livet.
Hei.
Og der er Hena.
Der er de også. Nei, det var bare innom butikk.
Ja, men går bra. Og jeg og Eddie, vi brukte litt grann tid å finne på hva vi har
ก็สิได้ยินฮอดเสียงฝรั่งเว้าเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
Ja.
Du ville ha bare noe som går rolig.
Men det er fordi jeg våkna for
ก็สิบ่ได้ยินแม่ยายหอมเว้าเด้อบัดนี้
Jeg spise sånn middag til frokost, liksom.
Hei! Hva skjer? Der er den nå. Ja, vi tenkte alle skal ha frokost. Nei. Ja, vi fant noe i går.
มื้อนี้แม่หอมบ่เฮ็ดกับข้าวเอง
Ok,
แม่หอมมากินร้านอาหาร
Ja, ja, ja.
Ok.
Hvordan går det med prosjektet? Hæ?
Dårlig.
Og hvorfor det? Du er litt skvis og tid. Skal dere klippes i dag?
คันเฮาคิดเป็นเงินไทยเฮาก็แพงอยู่พี่น้อง หาความสุขใส่เจ้าของเป็นบางครั้งแม่นบ่ กินแต่ข้าวบ้านหลายก็เบื่อ
Ja.
Eirik kødder med en gang til Eirik så stikker vi av.
Det er
Det er bare siste år.
Og det var sånn.
Og vis dem hvordan du hoppa i bakken.
Ja, jeg har sett den videoen.
Ja, det vet han hoppa jo så veldig høyt.
Mm.
Ikke veldig høyt, det var
Det var kaldt vann i går.
Nei, jeg synes det er Og det er den meste 40 grader ute og vannet er Det var faktisk 30 grader noen uker dager.
Ja.
Det var ganske kaldt.
En gang jeg var borte, så var det 30 grader der, så det er sykt.
Ja, Jeg kjente at den dagen jeg var borte, så var det varmere.
Ja, jeg smelta.
Og i går så
แซ่บอยู่เด้ทุกคนแม่หอมมากินแต่อันนี้ล่ะ20 ปีแล้ว กินแต่เมนูเก่านี่ล่ะ
Åh,
เมนู อื่นๆก็มี
jeg klarer ikke å sove om natta
ตั้งแต่อิหยังล่ะปอเปี๊ยะ
Det blir 28,
ผัดมาม่าข้าวผัดไปจั่งซั้นแหมพี่น้องแม่หอมก็เฮ็ด
28 grader der inne.
Mm, ja, det her. På jorda så er det noe som heter voltbildet. Det er noe så høyt, du kan regulere høyde. Det koster 3 millioner.
Ja.
Den er du har jo fjernkontroll som ligger under
Ja.
hodet i det der.
Men jeg trenger noe som kjøler ned temperaturen. Da bare blåser luften.
มื้อนี้วัน
Men det funker.
Ja, men temperaturen går ikke ned.
ที่ 23 พี่น้อง
Jo,
Ja, men du får
bris på det.
Jeg vet det, men jeg trenger å kjøle ned temperaturen på rommet.
Jeg
Jeg har nesten 30 grader på rommet når jeg sover, og jeg klarer ikke.
Ja, men jeg vet her oppe også.
For jeg bor i underetasjen også, så det blir ekstra varmt der nede.
Hos meg i Oslo, det er vindu, så det er bare stort vindu. Så er det lys ut hele tiden. Så det er liksom
มื้อนี้วันที่ 23
selv
แม่หอมผัดแม่หอมก็บ่ได้ลงรถเด้พี่น้อง
Jeg klarer ikke å sove nå, altså.
Du kan ta med våre, da.
Ja,
นำแม่หอมลงคลิปมื้อเว้นมื้อเนาะแม่นบ่
skal vi ta ut to vårruller med kylling?
แม่หอมลงคลิปมื้อเว้น มื้อนะ
Vi kan jo dele en. Vi kan dele en.
แม่หอมก็เลย
Kan jeg bare ta to vårruller av den?
มีคลิปเราก็อัดไว้แหมพี่น้อง
Nei, jeg ikke lyst til det.
Ok, hva har dere sagt?
จักหน่อยแม่
Jeg skal ha to vårruller.
ไก่สิพาไปเก็บเห็ด
Det er ikke noe nummer eller noe, det er to vårruller med kylling.
Ja, ok, hva har du?
Det er.
แต่คนบ่มีเวียกเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อหาแต่แนวกิน แต่ละมื้อหาแต่แนวไป
Vil du ha alle eller aldri?
Nei, jeg tror jeg kan ta Trude og to.
Ja.
Så
สวัสดีมาก
อยู่บ้านก็ออกจากหมูก็แม่นไก่ ออกจากไก่ก็แม่น
Ja, du må ikke
เนื้อเนาะพี่น้อง จักสิกินอิหยังเนาะแต่ละมื้อ
Ja,
คันว่ากินผัก โอ้ แม่ยายหอมเห็นผักเจ้าของอะ แม่หอมก็โตเขียวไว้ท่าแล้วพี่น้อง
Har du hatt en fin sommer da? Du har det? Ja, det har vært kjempevarmt. Jeg føler i fjor så var sommeren ganske dårlig her.
แม่หอมเห็น
Jeg syns det var veldig varmt i mai, men juni, juli, august,
แม่หอมถอนถิ่มตั้งว่าหลายแหมทุกคน ผัก
da var det like greit.
มันหลายหลาย บัดนี้แม่หอมกินบ่ทันแหมพี่น้อง แม่หอมถอนถิ่มว่าซั่น
Håper august blir like bra.
ปีหน้าพู้นล่ะ บัดทีนี้จั่งสิได้กินใหม่
Er det 28 eller 29? 29.
เบิดแล้ว
29.
Ja, jeg jobber mandag til fredag hver uke. Så denne uka jobber jeg kveld, da jobber jeg fra 3 til 10 cirka.
Å ja.
På, ja, så jeg skal på jobb etterpå. Så det er derfor jeg sover godt og står opp litt sent og sånn.
Ja, ja.
Så ja.
Får du kose deg litt når det er
Ja da, det gjør jeg. Har du prøvd noen spesialitetene på lørdag?
มื้อวานนี้นกหลายหลายพี่น้อง นกลาวสิย้ายบ้านจั่งใดบุ ลาวสิย้ายรังจั่งใดบุ มื้อวานนี้ แม่หอมอัดคลิปไว้อยู่
Så er det sommerrull. Er det sommerrull, da?
Ja.
Så skal jeg hente et glass. Og cola du skal lage isbiter cola. Alle sammen? Nei, det
อยู่นอร์เวย์ก็เที่ยงพอคือสิเที่ยงว่าพี่น้องแม่หอมออกมาก็ 11 โมงเนาะตอนนี้คือสิแม่นเที่ยง บ่ได้เบิ่งนาฬิกาเนาะ
Ja, det er det. Ja, men de vennskapet er veldig, veldig sterkt. Skjønte det var veldig, veldig sterkt.
มื้อรุ่นแม่หอมสิไปกินซูชิอยู่พี่น้อง มื้อวานนี้ตาพาไปกินนั่น อิหยังก็เคบับแหมพี่น้องตาพาไปกินเคบับเมื่อวานน่ะ มื้อนี้ซะตั้งนี้เจ้าของลอยมาผู้เดียว ลอยมาผู้เดียวเลย <laughs> บ่แม่นลอยดอกพี่น้อง ตาเลาไปตัดหญ้าบ้านสวน เลาตัดหญ้าแล้วแล้ว เลาจั่งสิมารับ
Hvilken av de er det på?
Det er sånn avis.
Der, ja. Det ser ut som slakteri.
Nei, men de har jo jeg hadde folk pleide å bestille kjøtt der borte.
แม่หอมละลอกกินตั้งแต่หนังมันพี่น้อง
Ja, jeg fikk det. Jeg skal også på utstilling, men det er ikke før 1. august.
Ja, ok.
Men jeg skal på Oslo og jobbe denne helga.
Å ja.
Ja, og så skal jeg på neste helg da på Norge på søndag.
แม่หอมซื้ออัน
Og
น้ำมันตับปลามาซื้อน้ำมันตับปลา
Å ja.
มาซื้อน้ำมันตับปลาฝากไปให้ลูกชายอยู่เมืองไทยพี่น้อง
Fredag, lørdag. Og så bare neste uke fredag, lørdag. Og 1. august er på søndag. Tror jeg. Altså,
อิหยังก็โอเมก้าแท้แหมพี่น้องโอเมก้า3แหม มันก็สิมีวิตามินดีเนาะวิตามินอี อันอาร์อีแหมพี่น้อง
Nei, jeg har ikke sjekka, jeg tror jeg er 1. August
มันมีสารวิตามินนำกัน
Nei, jeg
เม็ดบักใหญ่เลยทุกคน
det må være
แม่หอมซื้อไปให้ลูกชายกินซุปีนะ ปีหนึ่งก็
Ja, jeg var
ปีละสี่กระปุกพี่น้อง ตกเข้าปีละสี่กระปุก
Nei, det er mange andre.
สี่กระปุกนี่ สี่กระปุกนี่เลากินมื้อละสองในพู้นเด้พี่น้อง แต่ว่ากระปุกหนึ่งนี่มันสิมี 160 แต่ว่าเม็ดบักใหญ่เด้ เม็ดเท่านิ้วก้อยเราน่ะ แต่ละเม็ดน่ะ แต่ว่ามันบ่เป็นอันตรายเด้พี่น้อง ยานี่มันเป็นน้ำมันตับปลาออกมาจากปลาแซลมอนแหมพี่น้อง ปลาแซลมอนอย่างเดียวเลยเด้ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์มันเป็นประเทศปลาแซลมอนแม่นบ่
Og
ป๊าด มากินหอมแท้บัดทีนี้ ย่างไปก็สิบ่ถืกกลิ่นหุยๆ แต่ว่าอยู่บ้านกินเบิดแต่ละหัวพู้นเด้
Det var neste gang. Det er ikke farlig.
Og så se hva som skjedde med det, og så når han hadde diskutert med en gang jeg tok det så sier du: Ja, men da kan han gå til Rio. Så hele poenget var jo liksom, det er ikke fordi Sarajevo var farlig.
ได้ยินแต่คนนอตคุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่พี่น้อง อยู่ข้างโต๊ะแม่หอม
Men det er jo litt
ชวนแม่ไก่อยู่มื้อเช้า ลาวว่าไม่ว่างพะนะ แม่นพี่น้อง แม่หอมชวนมา พาอาหาร พามากิน <laughs> ไม่ว่างพะนะ ลาวว่า
Og så med reisa fra Konjic ned på trappene. Og Konjic er en dal. Og så du
Men skulle ikke kjøre gamle ruter.
Og så, ja, og så ja. Men du kommer til Konjic, hvis du reiser Og plutselig kommer fjellene kommer posten. Så går det inn i tunnelen og
มันแซ่บอยู่ หอมบ่เบิดดอกน้อง
Altså, det er Men når du reiser sørover, når du kommer ut fra alle de tunnelene, og så skal du nå mot Oslo, og så får du det er dal.
อยากกินนั่นแกงหน่อไม้ อยากกินนั่นแกง อันเห็ด อันบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ซุปีแม่หอมไปเมืองไทยเนาะ ไปซื้ออยู่ตลาดแหมพี่น้อง เห็ดเขาเจ้าเก็บมาขายนำเลาะถนนแหม หลายหลาย เห็นหมู่ไปเก็บ แม่หอมก็อยากกินอยู่เด้
Vi skal være tre, fire stykker, og så skal de på tur.
Det var jo
กะซั้นคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจแม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ แม่หอมขอบคุณหลายๆ หมู่เก่าหมู่ใหม่ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่หอมเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็ขอบคุณในที่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีสุขภาพดีทุกคนเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง แม่หอมเว้าแฮงบ่ได้ มื้อนี้เป็นผู้ที่มีมันหยาบๆ แหมพี่น้อง <laughs> คนมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นั่งเทิงทั้งหน้าเทิงทั้งหลัง แม่หอมก็ส่ำว่ามาลี้กิน มาลี้กิน มาลี้เว้าล่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้ะทุกคน บ๊ายบาย โชคดีเด้อจ้ะเด้อ